เชือกถุงข้าวสารหรือว่าถุงปุ๋ย กระสอบป่าน ที่มีการผูก
ทีนี้มาดูการถอดปมแบบง่ายๆเพื่อรูดออก
การแกะเชือก ซึ่งตัวนี้จะมีการถักทอสอง ชุด แถวบนกับแถวล่าง แถวบนนี้มีการดึงแล้ว
การถักทอเขาจะถักทอแบบปิดปากถุงสองทบ
นี่คือการแกะมาแล้วหนึ่งเส้น คือการดึงออกเสร็จ ที่เราดึงออกแล้วเราก็ ดึงรูดออกมาเลย เชือกก็จะหลุด เส้นที่สองในการถักทอ ตัวนี้เหลือแถวล่าง แถวล่าง การตัด และแกะเราต้องตัด ในส่วนที่ว่าเป็นปมที่ว่า เป็น เอ่อ ปล่อยมาให้เป็นทาง เราดึงแล้วเราจะตัด ช่วงนี้ไปเลย เสร็จ ด้านหลัง จะมีหนึ่งเส้น ด้านหน้า จะเห็นสองเส้น เราก็เลือกเส้นใดเส้นหนึ่ง ซึ่งถ้าเลือกถูกก็จะดึงรูดไปเลย อย่างดึงเส้นนี้ ก็จะไม่รูด ทีนี้เราต้องแกะปม แกะปมออก
เส้นข้างหน้าและข้างหลัง
ออกก่อนแล้วก็ดึง
ให้เราดึงเส้นข้างหน้าออก
เสร็จ ทีนี้ นี่ตัวนี้ ดึงออกแล้ว รูดเลยนะครับ โอเค คือถัก สองเส้น ด้านหน้าด้านหลังเสร็จดึงด้านหน้าออกไปแล้ว ด้านหลังก็ดึงออกได้ ทีนี้เราก็จะเปิดกระสอบได้ โดยไม่ต้องมาตัดทีละนิด ทีละหน่อย อันนี้เป็นกระสอบป่าน กระสอบข้าวสาร หอมมะลิ นี่คือด้ายเชือกที่ถักทอกับกระสอบป่านจากการถอดและแกะออกมา